ข้อ 3 ในปีนี้ครอบครัวหนึ่งออมเงินได้ 85,000 บาท ทำให้มีเงินออมทั้งสิ้น 784,500 บาท ปีที่แล้วครอบครัวนี้มีเงินออมอยู่เท่าใด พอข้อเนี้ย 780,000เนี่ยก็คือเงินออมที่รวมของปีนี้ไปด้วย ปีนี้ออมอยู่ 85,000 เขาถามว่าปีก่อนเนี่ยมีเงินออมเท่าไหร่ เราก็เอาเงินออมทั้งหมด ลบด้วย เงินออมของปีนี้ เราก็ได้เงินออมของปีที่แล้ว หรือ เธอจะเขียนสัญลักษณ์เป็นแบบอื่นก็ได้ บอกผมไม่เอาครับคุณครู ผมได้สัญลักษณ์แบบนี้ ประโยคสัญลักษณ์แบบนี้ คือให้กล่องสี่เหลี่ยมเป็นเงินออมของ ปีก่อน ก็ บวก 85,000 เท่ากับเงินออมทั้งหมด ก็คือ7 8 780,000 84,500 ประโยคสัญลักษณ์แบบที่สองก็ถูก แต่ เธอก็ต้องไปคิดในกระดาษทดแล้วก็หาคำตอบมานะครับ แบบหนึ่งก็ได้แบบสองก็ได้เลือกเอา